สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วง เที่ยงวันนี้นะครับก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับของ เดือนกลางเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศ สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนถึงเที่ยงวัน อาทิตย์นะครับ มาดูนะครับว่าพื้นที่ไหน มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูจากโมเดลในเที่ยงวันนี้ ฝนเริ่มกระจายตัวดีนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำของทุกวันจะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนนะครับ ทางด้านโซนภาคเหนือนะครับ รอยต่อระหว่างเหนือกับอีสานจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเลยแล้วก็เพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะครับในช่วง บ่ายวันนี้ นี่คือบ่ายวันศุกร์นี้นะครับวันแรกนะครับ แล้วก็ตรงรอยต่อระหว่างระยองกับชลบุรีตรงนี้นะครับ แถวพัทยานะครับแถวพัทยาแถว ระยองตรงนี้รอยต่อของ พัทยาปลวกแดงสัตหีบตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็สอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้สีเข้มตรงนี้คือโนนดินแดงนางรองบุรีรัมย์นะครับโนนดินแดงนางรองละหารทราย บ้านกรวดนะครับหนองเสม็ด ของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มวกเหล็กสระบุรีปากช่องโคราชแล้วก็วังม่วงลพบุรีนะครับรอยต่อของสามจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับ ตรงจุดนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับแล้วก็แถว กันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับกันทรลักษณ์เบญจลักษณ์ไพบึงนะครับสังขะภูสิงห์ปรางผู้นะครับปรางกู่นะครับห้วยทับทันศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ตรงน้ำยืนอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงประมาณเที่ยงวันนี้นะครับ บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองขอนแก่นมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ตรงนี้รอยต่อของสามจังหวัดนี้คือมี นครไทยนะครับ มีนครไทยแล้วก็ภูเรือท่าลี่ ลมสักเพชรบูรณ์นะครับ เนินมะปรางพิษณุโลกแล้วก็อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ตรงนี้ที่เป็นสีเข้มนะครับก็คือเจาะลงไปเป็นสีเข้มแล้วก็ ตรงนี้นะครับ จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากสามเงาตากแล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ กลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ในช่วงเที่ยงวันนี้สมุทรกรุงเทพนะครับทั้งหมดเลยสมุทรสาครสมุทรปราการ สามพราน นครปฐมนะครับแล้วก็นครชัยศรีกรุงเทพทั้งหมดนะครับวันนี้เที่ยงวันนี้มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับแล้วก็เช่นเดียวกับในโซนนี้แถวเพชรบุรีนะครับ หัวหินปราณบุรีป่าละอูนะครับแถวนี้ กุยบุรีนะครับสามร้อยยอดมีโอกาสเจอฝนนะครับทางด้านภาคใต้ ชุมพรนะครับชุมพรแล้วก็หลังสวนนะครับเกาะสองโซนนี้นะครับ นี่คือโมเดลประมาณ เที่ยงของวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยวเราอัปเดต สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พอช่วงบ่ายโมงก็มีการกระจายตัวของฝนนะครับ ฝนกระจายตัวดีโซนอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับในช่วงบ่ายวันนี้ ไล่มาตั้งแต่นี่นะครับ ขอนแก่นนะครับร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์แล้วก็อำนาจเจริญ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปากช่องรอยต่อระหว่างโคราชกับ สระบุรีนะครับ คอนบุรีโคราชฝั่งนี้แล้วก็ตะวันออกนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับ ฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับสมุทรปราการนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานี สมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมนะครับ แล้วก็ต่อมาถึงกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีนครสวรรค์ พิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์ จังหวัดลำปางแล้วก็เชียง เชียงใหม่นะครับ ส่วนภาคใต้ ภาคใต้ก็มาไล่ดูแถวภาคกลางนี่มีสวนมีราชบุรีด้วยนะครับภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ชุมพรสีเข้มเลยนะครับ สุราษฎร์ธานี พังงากระบี่นะครับ นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงนะครับฝนเยอะช่วงนี้ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ นี่คือช่วงบ่ายวันนี้นะครับช่วงบ่ายดูฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับการกระจายตัว ไปดูช่วงค่ำหัวค่ำวันนี้นะครับก็ยังกระจายตัวอยู่โซนนี้นะครับ แถวอีสานตอนใต้มานี้นะครับกาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ แล้วก็ สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะครับระยองจันทบุรี ชลบุรีนะครับแล้วก็ภาคกลางนะครับ สระบุรีลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับสุพรรณบุรี กาญจนบุรีนี่สีเข้มแล้วนะครับอุทัยธานี ราชบุรีนะครับ นี่คือในส่วนของภาคกลางภาคเหนือจังหวัดตากนะวันนี้ช่วงหัวค่ำฝนเน้นในส่วนของตั้งแต่ภาคกลางลงไปถึงใต้เนี่ยฝนเยอะนะครับแล้วก็เชียงใหม่นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับนี่คือช่วงหัวค่ำวันนี้ แล้วก็ภาคใต้เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ชุมพรระนองพังงากระบี่นะครับสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรัง พัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ฝนกระจายตัวดีนะครับในช่วง หัวค่ำนะครับนี่คือวันศุกร์นี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นช่วงคืนนี้นะครับช่วงกลางคืนก็ อยู่ตรงรอยต่อนี่ครับตรงภาคกลางนะครับภาคกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์ แล้วก็ชัยภูมิลงมาถึงนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับอีสานใต้อุบลราชธานี แล้วก็ตรงนี้พระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ ตรงนี้ช่วงกลางคืนนี้นะครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับหาดใหญ่สงขลายะลา นราธิวาสนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงคืนนี้นะครับไปดูช่วงเช้าตรู่นะครับของวันพรุ่งนี้ ยังไม่มีฝนนะดึกๆฝนหายไปนะครับแล้วก็เริ่มมา ช่วงพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ วันเสาร์ก็เริ่มกลับมาช่วง บ่ายนะครับวันเสาร์ช่วงบ่ายมีกลุ่มฝนกระจายตัวนะครับ ช่วงบ่ายกระจายตัวอยู่โซนทางด้านนี้นะครับภาคตะวันออกแถว ฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วก็เพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะครับชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็ตรังนะครับ หาดใหญ่สงขลาพัทลุงนะครับสตูล ตรงนี้ช่วงบ่ายของวันเสาร์นะครับไปดูช่วงหัวค่ำวันเสาร์นิดนึงนะครับ พอช่วงหัวค่ำก็มีการกระจายตัวเยอะพอสมควรนะครับตั้งแต่นี้นะครับภาคกลางลงมาจังหวัดตากจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ กาญจนบุรีนะครับสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรีนครนายกสระแก้ว แล้วก็ระยองจันทบุรีภาคใต้นะครับ ราชบุรีด้วยนะครับในส่วนของภาคกลางภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็สีเข้มนี้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ สงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส นี่คือช่วงหัวค่ำของวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ แล้วก็ไปดูช่วง กลางคืนของวันเสาร์นะครับ ดึกๆของวันเสาร์ก็โซนอีสานตอนบนมีลุ้นนะครับวันเสาร์ ดึกๆคืนวันเสาร์ต่อเนื่องเช้าวันอาทิตย์นะครับ แถวหนองคายอุดรธานีบึงกาฬกาฬสินธุ์นะครับมีลุ้นนะครับนี่คือวันเสาร์นะครับ พอไปดูช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ดูการกระจายตัวของฝนนะครับในช่วงเช้า ก็ยังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะครับมีอาจจะมีมั่งฝั่งตะวันออกของภาคอีสานนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมาเน้นในช่วง เกือบเที่ยงนะครับโซนภาคใต้นะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ สตูลสงขลามีโอกาสเจอฝนนะครับแล้วก็ ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีตรงนี้นะครับ นี่คือโมเดลช่วงสายๆนะครับพอช่วงบ่าย ก็มีการกระจายตัวนะครับในหลายพื้นที่แต่ภาคใต้นี่มีโอกาสเจอฝนเยอะนะครับใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหน้านี้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรัง พัทลุงนะครับสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีสตูลด้วยนะครับแล้วก็ชุมพร เพชรบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเจอฝนนะครับนี่คือช่วงวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็อุทัยธานีทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับภาคตะวันออกปรับปลายนะครับตั้งแต่ระยองชลบุรี จันทบุรีตราดนะครับแล้วก็โคราชมีการกระจายตัวฝนชัยภูมินะครับเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์สกลนครมีลุ้นฝนนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำวันอาทิตย์ อีสานฝนเริ่มมาแล้วนะครับมาเน้นทางด้านอุบลราชธานีนะครับอีสานใต้อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับยโสธรร้อยเอ็ด อำนาจเจริญมหาสารคามนะครับแล้วก็ขอนแก่นมีลุ้นฝนอุดรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น นครปฐมนะครับราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครสุพรรณบุรีกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับมีลุ้นในส่วนของฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตฝนเจ็ดสิบสองเอ่อยี่สิบแปดชั่วโมงข้างหน้านะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับแล้วก็แถวยะลานราธิวาสปัตตานีมีโอกาสเจอฝนนะครับ เป็นแนวทางในการคาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สวัสดีครับ